สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Rainbow Six Siege กันอีกแล้วนะครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 8 กันแล้วนะครับผมก็ตามเดิมนะครับผมหากใครยังไม่ได้ดูคลิปไลฟ์เต็มของผมก็ ไปคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้คลิปให้ ก็ไปดูกันเลยครับ
Need to use your drone to locate a bomb.
เช็คชั้นสองเลยคนหนึ่งอะ
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นสองเช็คชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสองชั้นสองชั้นหนึ่งไม่มีได้ยินเสียงชั้นสอง
จัดไป
หรือเปล่าวะ
ชั้นสองชั้นสอง
ไม่ชั้นสอง ใช่ชั้นสองห้องไอเนี่ย
Drone has located a bomb.
กับห้องนี้โอเค ไปจุดไอเนี่ย
Make your way to its location and defuse it.
หน้าทางเนี้ย
จุดเอเข้าเอได้ไหม
ตรงไหนตรงไหน
มีหินนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอาร์ตเดี๋ยวกูจะเอาทอสเจาะกำแพงมึงระวังนะ
ปาระเบิดเข้าไปเด้อ
จะไป โอ้ยอย่ามึงยิงเกือบโดนกูละ
C4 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 ยิงให้โอเคยิงแล้ว ยิง C4 ให้แล้ว
อาร์ตเช็ค อาร์ต
โดนหัว
สวย
อาร์ตออกเดี๋ยวกูยิงประตูให้
อุ้ยมีด็อกมีด็อกมีด็อกเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ด้านขวาอยู่ด้านซ้ายมึงอ่ะ
ล็อกอยู่ไหน
อยู่ด้านซ้าย
กูไม่เห็นหาเลย
เนี่ยเห็นไหม
แตกแตกน็อกแตกน็อกแตก
โอ้โห
นี่อยู่ข้างหน้าเขาวอลคิลี่เขากับวอลคิลี่
ชุบกูชุบกู
ชุบหน่อยชุบหน่อย
นะแป๊บนึงแป๊บนึง
เออโดน
หายแล้วกูอู้
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยมึงอย่าออกมานะมันจะออก
แตกแตก
หน้าประตู
กูตายวะขอโทษ
อยู่ไหน
นะอยู่ตรงนั้นน่ะวางเลยก็ได้ วางเลย
ไม่อยู่กับเพื่อน
นะเห็นไหม ตรงนั้นน่ะ
เฮียเฮีย
เมื่อกี้กูจะยิงมันได้แล้ว
อยู่
ยิงมันไม่ได้ว่ะ
Friendly, last operator standing.
โอ้เกือบแล้ว
เออ
Op 4 neutralized. Mission successful.
อย่างนี้เดี๋ยววะ
แม่งติดเตียนฟอสหมดเลยเมื่อกี้
กลาง
ทางเดิม
ทางเดิมไหมเข้าทางเดิมไหม
ทางเดิมเลยเหรอ
มีตัวมีโล่ทางขวา
เดี๋ยวกูเอาโดนไปส่องให้แป๊บนึง
มีกล้อง มีกล้องมีกล้อง
เดี๋ยวโดนไปส่องให้
ตรงไหนตรงไหนดึกยิงให้
เข้าไปแล้ว ลูกตาย
กล้องอยู่ข้างหลังอ่ะ
ใครนะ
ตายแล้ว ตรงนี้คาเวล่ากับเพา คาเวล่ากับเพานอนอยู่
สวย แตกหนึ่ง
คาเวล่าแตก เพานอนนี่เพาอยู่นอนนี้
เดี๋ยวมันโผล่ขึ้นมามันตายเลยกูจ่ออยู่
ระวังระวัง มีเผาเขาอยู่ตรงนี้ เผาอยู่ข้างในเพื่อน
ใช่บอกแล้วเขาอยู่ข้างใน
มันหมอบอยู่หมอบอยู่ นี่มันหมอบอยู่
กูจ่ออยู่รูอยู่มึงไปไล่มันขึ้นมา
เนี่ยตรงเนี้ยเลย
กูจ่ออยู่รู
นี่
แล้วก็ลูก เจเกอร์ตรงนี้ครบตรงนี้ครบ
เผา
One op 4 remaining.
ตรงนี้ครบก็ได้
อยู่ครบเลย
ไปไล่มันออกมาหน่อยเดี๋ยวนี้กูจ่ออยู่รูอยู่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เบดิก
นั่นแหละ
ดูลูกเลย
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
ไม่ง่ายวะง่ายวะเพื่อน ง่ายวะแบบนี้
ง่ายดิกู spot ให้รัวๆ
ดีแล้วเพื่อน ไม่
เอาลงหนัง
เออใช่จุดที่เราต้อง
ตัวเดิมอะ เล่นป้อมปืนไหมล่ะ
สุ่มหมดแล้วนะอ่ะพูดจาเฉยก็ได้ปะ
อ้าว แล้วปืนอะไรเนี่ย
กูเลือกตัวดีน้อย
UM
อะไร
อย่างน้อยมันก็เลือกตัวน้อยเวน
กูกลัวระเบิดแฟลชมากเลย
โอ้โหโยนติด เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว
ระวังแล้วกูสปอร์ตให้แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาทางขวาเราขวาเราขวาเรา
บีอะ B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 
ใช่ ยังไม่เห็นทิศทางบุก ยังไม่แน่ใจ
มันห้อยมันห้อย ให้ขึ้นบนด้วย
แล้วกูสปอร์ตให้อยู่นะ
โอเคขอบใจ ตัวอิมพีฟิวชิบหายแล้ว
มันเล่นโดนอยู่เล่นโดนอยู่
ตัวหนึ่งห้อยอยู่
มันไงกูบอกแล้ว
มีตัวหนึ่งกำลังมีตัวหนึ่งหลังคา อยู่บนหลังคา
มันบุกแล้วมันบุกมาแล้วมันบุกมาแล้ว
กูว่าเป็นฟิวแน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟิวฮิมานะ
ใช่หรอ
กูโดน spot
แล้วก็ไฟนี่น่าจะเป็นของ
กูโดน spot มันเห็นตำแหน่งกูใช่ไหม
อยู่ไหนอะ
เจเกิลเจเกิลตัวสแกนละ มันบุกมาละมันบุกมาทาง B
มองไม่ได้วะ
มี คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่กับแคสเซิลเนี่ยเออตรงนั้นแหละ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ทางนั้นแหละเออไปทางนั้นแหละ
ให้ตรงหน้าต่างมีคนไหม
ไม่มีเชเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
อยู่ ตัวเดียวตัวเดียวมาเลยตัวเดียว เดียวมาได้
ไม่ดีกว่า
ใคร ลูกซองอ่ะ กูจะยิงสตันให้อ่ะ
เอาเลยนะเอาเดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเอง
เออให้เกมไป
หนึ่งสองสามไป เออนั่นแหละสวย
เดี๋ยว cover ให้
อีกตัวอยู่นี่อีกตัวอยู่นี่
ไอ้ใครได้ปิด
อีกตัวอยู่นี่
เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มันฟิวมันฟิว
ตายไหม
ไม่
เออโอเคแตกฟิวแตก ฟิวแตกแล้ว
ไหนมันอยู่บนหลังคา
แค่ว่าได้ปิดประตูหน้าต่างเลย
อื้อโดนมีหัว
อยู่ไหน
อยู่ตรงที่เกมตายอ่ะ
ด้านบน
เออใช่มันอยู่ด้านบน
กูไม่รู้ว่ะ
เมื่อกี้ลืมระวังด้านบน
ไม่เห็นด้านบนอ่ะ
โดรนโดรนโดรน
มุมกล้องไม่มีมุมกล้องเห็นเลย
ดาดฟ้าเหรอ
มันเหลือตัว
อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว spot แล้ว spot แล้ว
แตกแล้ว
Op 4, last operator standing.
เนี่ยเหลืออยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมมาให้อยู่
โอ้โห กูยิงทะลุแต่ไม่โดนแต่
Op 4 eliminated.
โอ้ยชนะ
Mission successful.
สบายเวละ
ดูคลิปกันจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปแบบนี้มาให้ดูอีกนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ